สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามช่างเบิร์ดอยู่ในช่อง YouTube นะครับ หรือว่าติดตามกันในช่อง Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดก็มีงานอีกหนึ่งเล่มนะครับ มารีวิวนะครับ หรือว่ามาส่งงานนะครับ วันนี้เป็นงานของน้องต๊อกนะครับ นะครับ เป็นอีเน็บสเปคแข่งขันเล่มนี้นะครับ วัสดุก็เหล็ก เอส ยู เจ ทู นะครับ ขึ้นรูปจากเพลากลมนะครับนี่ นะครับ ก็เป็นอีเน็บสเปคแข่งขันเล่มนี้นะครับ เพราะว่าน้องก็ มีแฟนนะครับ แต่งงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เล่มนี้ส่งออกนอกนะครับ เล่มแรกเลยนะครับ ขอบคุณน้องต๊อกนะครับที่สั่งมานะครับ เป็นงานผิวไฟนะครับ ในนะครับ นะครับ เป็นงานผิวไฟนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบสิบเอ็ดนะครับ สันกกหนาประมาณเจ็ดมิลนะครับ นี่ด้ามหกนะครับ ประกบด้วยไม้ประดู่ลายสวยๆเลยนะครับ ฝังหมุด อ่าอลูมิเนียมอยู่สามจุด แล้วก็หมุดทองแดงร้อยหัวเชือกอยู่หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีหมุดโมเสสอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าด้ามก็หกนะครับนี่กว้างก็ประมาณสองนิ้ว สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับ ใบยาวสิบเอ็ดนะครับเล่มนี้นะครับ สเปคแข่งขันเลยนะครับ มาดูความคม ความคมก็ประมาณนี้นะครับ มีดช่างจะคมบางมากนะครับนี่ ไปใช้งานนะครับ น้องมีสวนส้มนะครับ น้องบอกนะครับ น้องต๊อกนะครับ งานน้องต๊อกนะครับ มีสวนส้มอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ แต่งงานอยู่ที่โน่นนะครับ ก็สั่งมาก็จัดให้นะครับ เล่มนี้นะครับ ลองฟันไม้ดูนะครับ กระดาษนี่ตัดลื่นไหลปึ๊ดๆนะครับ ลองฟันไม้กันๆดูนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ ไม้กันๆเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โหสามทีขาดเลยครับ ขาดเลยครับสามที นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ขอเทสเลยครับ เทสไม้แข็งๆนะครับไม้แห้งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดไม้เลยครับ ไว้ใช้งานที่โน่นนะครับ ก็สวยงามนะครับมีดนะครับ สวยด้วยนะครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับคมหวานนะครับ ขนาดฟันแล้วคมยังหวานเลยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ตัดกระดาษขาดชิบเลยครับ นะครับนี่ มาพร้อมกับซอง พี อี นะครับนี่ แล้วก็มีคลิปล็อกนะครับให้ด้วยนะครับข้างหลังนะครับ ใช้งานจริงนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ สวยงามมากนะนะครับ ชอบกดไลค์มีใจก็ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ จากใจช่างเบิร์ดนะครับ